อัดคลิปเปิดกล่องเด้อดิ จะได้เกลือไหมอะ เกลือมา เต็ม เกลือเต็มๆ อะ เฮ้ย รถทองออก เยี่ยม หนึ่งคัน แล้วมันก็บ่ได้เกลือนะ เกลือ โอเค ได้ถังทองมาคันหนึ่ง ได้ถังทองมาคันหนึ่ง ไหนวะ นี่ไงล่ะ โอ้ ได้ถังทองมาคันหนึ่งด้วย โอ้ นี่ได้มาฟรีเนี่ย ก็แย่แล้ว
แสดงวัดมีแต่ขี้ฝุ่นเนาะ
รถฟรี โคตรเสียเปล่าเลยทอง ก็ได้เทียร์ 6 มา